เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินส้มตำที่แซ่บมาก แล้วที่สำคัญปีกไก่ย่างอร่อยสุดๆ วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ร้านยำแซ่บสามพี่น้อง เข้ามาในร้านเราก็เห็นเตาก้างใหญ่ที่อลังการมาก บรรยากาศด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านๆสบายๆร่มรื่น ปล่อยให้หน้าที่การสั่งอาหารเป็นของพี่ต้องกับพี่แบงค์ไป ส่วนพี่นัทรับหน้าที่มาหยิบตะกร้าใส่ผักแกล้มและที่สำคัญนะคะเขามีผักให้เลือกหลายชนิดแช่มาเย็นๆแล้วก็หยิบฟรี ไหนพี่แบงค์กับพี่ต้องสั่งอะไรกันมาบ้างมาดูซิมาที่อย่างแรกกันเลยไก่ย่างจำนวนมาก อุ้ยแล้วดูสิไก่ย่างของเขาดีความหนังความอะไรถูกต้อง รสชาติของน้องนะคะ มันจะมีความหวานหวานๆเค็มๆเนื้อฉ่ำๆยิ่งกินกับข้าวเหนียวนะกินได้เรื่อยๆเลย แล้วนี่คือเมนูประจำค่ะเวลามาร้านส้มตำต้มแซ่บใส่ไข่ที่เราสั่งมาจะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะทุกคนดูน้ำซุปดีบอกเลยว่ารสชาติจัดจ้านมากยิ่งเอามากินกับข้าวสวยร้อนๆนะ
ขอเติมข้าวหน่อย
แล้วขอมอบมงให้กับจานนี้เลยเหล่าทะเลรวม คือทะเลรวมจริงๆอะมาหมดเลยจ้ะทั้งหอยแครงหอยนางรมปลาหมึกปูม้าปูนากุ้งสุกกุ้งสดแซลมอนและรสชาติก็คือแซ่บหลายจ้าในส่วนของเมนูตำๆนะคะเขามีให้เลือกเยอะมากเลยทุกคน อย่างสองอันนี้เราก็สั่งตำแตงปูม้ากับตำไทยไข่เค็มมาด้วย หรือถ้าใครชอบกินแบบพวกยำมากกว่าที่นี่เขาก็มีนะคะ แล้วอันนี้ของโปรดเราเลยยำสามไข่คือฉันชอบกินไข่แมงดามากหนึบหนับฟันสุด แล้วดูยำหอยนางรมอันนี้เวอร์มาก แปดสิบ บาท คืออยากจะบอกว่าร้านเนี้ยราคาดีมาก คือจะอยู่ที่หลักสิบถึงร้อยนิดๆเองทุกคน แล้วหมูน้ำตกอันเนี้ยรสนัวสุดๆหอมข้าวคั่ว มีใครมาร้านส้มตำแล้วชอบสั่งปลาดุกย่างแบบเราบ้างคะ ซึ่งร้านเนี้ยปลาดุกย่างเข้ามาเป็นตัว S เลย เนื้อก็คือเยอะย่างมาหนังแห้งกรอบๆของทงของทอดเขาก็มีนะคะ มิตรรักของทอดอย่างพวกเราก็คือไม่พลาดที่จะสั่งมา พี่นัทบอกว่าลาบทอดร้อนๆกินคู่กับแตงกวาสดคือที่สุด แล้วเขาก็มีเมนูทอดกระเทียมทอดพริกเกลือด้วยนะคะ เราก็สั่งมาหมดเลยค่ะทั้งสามชั้นทอดพริกเกลือแล้วก็ทะเลทอดกระเทียม แต่ก่อนจะอิ่มกันนะคะ เราขอสั่งไก่ย่างเพิ่มก่อน คือมันอร่อยจริงๆอ่ะทุกคนใครมาต้องสั่งเลยนะ ใครที่กำลังมองหาร้านส้มตำแซ่บๆราคาดีเราแนะนำร้านนี้เลย พิกัดร้านนะคะจะอยู่ริมถนนข้าวหลามก่อนถึงตลาดปลาบางแสนฝั่งไปชายหาดค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนและตามไปโลดเด้อจ้า